สวัสดีค่ะ เอฟซี มีดโต้ตาแว่น มื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งด้ามมีดตอกค่ะ ด้ามมีดตอกทำจาก เอ่อไม้ประดู่ นี่ค่ะ ไม้ประดู่นะค่ะไม้ดู่บ้านเฮาเนี่ยแหละค่ะ พี่น้องนี่ นี่ไม้ประดู่ ด้ามมีดตอกมันจะเป็นทรงแบบนี้เนาะค่ะยายนงบ่มีเอ่อไม้อื่นหรอกค่ะ มีแต่ไม้ประดู่อย่างเดียวนี่ค่ะ อันบ่ทันได้ลง แลกเกอร์บ่ทันได้ลงอีหยังนี่เฮ็ดแล้วก็มา เอ่อ รีวิวให้พี่น้องเบิ่งนี่ ด้ามมีดตอก นี่ ความยาวสามสิบห้าเซน สามสิบห้าเซนค่ะ อันละร้อยห้าสิบเด้อพี่น้อง อันละร้อยห้าสิบ แต่ว่าถ้าพี่น้อง ถ้าพี่น้องสั่งมีดแล้วก็เอาด้ามพร้อมจังค่อยอันละร้อย สมมุติว่าอั่นพี่น้องสั่งมีดกับยาย ว่าเอามีดหยังก็สั่งเนาะมีดตอกทรงนั้นทรงนี้ทรงใดก็แล้วแต่เอาด้ามพร้อมยายนงจะขายอันละ หนึ่งร้อยบาท อันละหนึ่งร้อยบาทเด้อค่ะ ถ้าเอามีดพร้อม ถ้าเอาเฉพาะด้ามแบบนี้ เอาเฉพาะด้ามบ่มีมีดเนี่ยค่ะบ่ได้สั่งมีดนะเอาเฉพาะด้ามอันละร้อยห้าสิบ อันละร้อยห้าสิบเด้อพี่น้อง สวยสวย อันนี้เฮ็ด เฮ็ดแล้วแต่บ่ทันได้ ลงมันลงเอ่อบ่ทันทาสีทาหยังไหมคะ บ่ทันได้พ่นแลกเกอร์นี่พี่น้อง เบิ่ง ด้ามไม้ประดู่ ด้ามไม้ประดู่ค่ะยายนงบ่มีไม้อื่นมีแต่ไม้ประดู่อย่างเดียวนี่แหละค่ะ เพิ่นก็ถามว่า มีไม้อีหยังเนาะยายนงก็จำชื่อบ่ได้ที่มันแพงๆน่ะค่ะ นั่นแหละยยายนงบ่มีมีแต่ไม้แบบนี้ พี่น้องสนใจ พี่น้องสนใจอยากได้ ด้ามไม้ประดู่กับยายนง อันละร้อยห้าสิบ ถ้าเอามีดสั่งมีดพร้อมกับอันละร้อย โทรสนใจโทรมาหายายนงได้ที่ ศูนย์เก้าสาม สี่เก้าหกสามแปดห้าสอง ค่ะ สนใจทักมาได้เด้อค่ะด้ามไม้ ด้ามไม้ตอก ด้าม ด้ามไม้ประดู่ใส่มีดตอก เว้าผิดเว้าถูกเนาะค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะลายสวยๆงามๆค่ะ สนใจทักมาเด้อค่ะ มื้อนี้ยายนงพามาเบิงส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ